สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเทศกาลปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้ว หลายๆคนก็คงจัดกระเป๋าเตรียมตัวไปเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึง ซึ่งนอกจากข้าวของเครื่องใช้และเสื้อผ้าแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือยานั่นเองค่ะ วันนี้ไปดูกันค่ะว่ามียาอะไรบ้างที่คุณผู้ชมควรจะจัดเตรียมไปเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ด้วยค่ะ การจัดยาสำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีโรคประจำตัว ในการเดินทางท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นทำให้หลายคนมีอาการเป็นหวัด คัดจมูก ไอ เจ็บคอ ดังนั้นควรเตรียมยาขั้นพื้นฐาน เช่นพวกยาลดไข้ พาราเซตามอล นอกจากนี้ ยาอมแก้เจ็บคอทั้งหลายก็เป็นสิ่งจำเป็น การจัดยาสำหรับผู้สูงอายุ หากผู้สูงอายุมีโรคประจำตัว ควรพกยารักษาโรคประจำตัวนั้นติดตัวไว้ โดยต้องเตรียมยาในปริมาณเท่ากับวันที่เดินทาง หรือสำรองเพิ่มอีก สามถึงห้า วัน และควรติดชื่อยาไปด้วย เพราะหากยาสูญหายจะได้สามารถซื้อยาตัวเดิม หรือแจ้งแพทย์ในโรงพยาบาลได้ การพกยาสำหรับหญิงตั้งครรภ์ ว่าที่คุณแม่ที่เตรียมเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลนี้ ต้องดูแลสุขภาพมากเป็นพิเศษ โดยควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนเดินทางว่า ยาอะไรที่สามารถทานได้และทานไม่ได้ การจัดยาสำหรับคนที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ ควรหาข้อมูลเรื่องการพกยาเข้าประเทศนั้นๆให้ดีซะก่อนนะคะ เพราะบางประเทศไม่อนุญาตให้นำยาบางประเภทเข้าไป หรือหากใครที่มีโรคประจำตัว ก็ควรขอใบรับรองแพทย์เป็นภาษาอังกฤษ หรือใบสั่งยาของแพทย์ติดตัวไปด้วย ก่อนออกเดินทางอย่าลืมเช็คสภาพอากาศ เตรียมอุปกรณ์ยาให้พร้อม และรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เพื่อจะได้เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขสนุกสนานค่ะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยกับเราได้ทาง Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋วแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ